ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะมา ดี ไอ วาย หลอดไฟนะครับที่ชำรุดแล้วนะฮะ คือมาเปลี่ยนหลอดมาเปลี่ยนหลอดคือไส้ในของมัน นะฮะโดยดัดแปลงให้เป็น แบบใช้ ถ่าน สามจุดเจ็ด โวลต์หรือใช้ ยู เอส บี ทำการส่องเป็นแหล่งจ่ายไฟให้กับตัวมันครับท่านผู้ชม นี่คือหลอดนะครับนะฮะที่ชำรุดแล้วตอนนี้เราก็จะแกะออกมาพอแกะออกมาเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็จะรื้อส่วนตรงนี้ออกนะครับท่านผู้ชม ขั้นตอนแรกเราจะต้อง เอ่อ เฉือนตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อนะฮะ เอ่อนำ ในส่วนของเอ่อไส้ใน ยู เอส บี มาไว้ตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชม คือเอาไอ้ตัว ยู เอส บี เนี่ยเอามาไว้ตรงจุดนี้ โดยผ่านตัวนี้ครับท่านผู้ชม แล้วเสร็จแล้วตัวนี้ครอบลงไปเนี่ยใส่ลงไปครับท่านผู้ชม ตามนี้ครับท่านผู้ชม นะหลังจากนั้นแหล่งจ่ายไฟของเราก็จะเอาหลอดนะฮะตัวนี้ หลอดเอ่อ LED เอ่อกระดุมนะ ขนาดสามโวลต์นะครับเอามา ติดตั้งไว้ตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้เราจะรื้อออกหมดครับท่านผู้ชมครับ ครับตรงนี้เป็นขั้วบวกเข้า resistor ครับไปที่หลอดนะฮะ หลังจากนั้นเราก็จะหุ้มนะฉนวนเอาไว้ นี่ครับ อันนี้สีแดงนะฮะ ไปเข้า ยู เอส บี นะครับ เราก็ต่อ เชื่อมบักกีสักนิดหนึ่ง ใส่ฉนวนกันหน่อยครับ อันนี้เป็นขั้วลบ เข้า ยู เอส บี ตอนนี้เราก็จะมาเทส ดูนะฮะว่า หลอดติดไหม ไม่ติด ทำไมถึงไม่ติด เอาซีลนะฮะ ฝาตรงนี้มาติดอยู่กับในส่วนของโคม โคมหลอดครับ เพื่อ ไม่ให้หลุดนะ ยึดติดแน่นเสร็จแล้ว เราก็จะเอาโคมตัวนี้นะฮะมาติดตั้งนะครับ มาติดตรงนี้ไว้ กับเพราะว่าข้างในเราใส่กาวไว้แล้วนะ ตอนนี้เราก็จะได้ ยู เอส บี ใช้งาน นะครับ หลังจากตรงตูด ยู เอส บี เราก็จะมาใส่ ตัวนี้ครับ เนี่ยแล้วก็ ซีล ซีลให้แน่น นี่ครับ รอให้ เอ่อ กาวร้อนแห้งสักพักเราก็จะประกอบเข้าไปในโคม จับสายไฟที่เอ่อลุงรังอยู่ตรงนี้นะฮะ อ๋อลืมครับเรายัง ลืมที่จะใส่ฉนวน กันความ กันช็อตไว้ตรงนี้สักจุดหนึ่งนี่ครับ หลังจากที่ใส่ฉนวนแล้วเราก็จะประกอบนะฮะ โคม โคม ยู เอส บี นะ ติดตั้งกาวเพื่อให้ในส่วนของโคมนะยึดติดแน่น ครับเราก็จะได้ โคมไฟใหม่ นะฮะ ใช้งานนะครับแต่ต้อง นะผ่าน ยู เอส บี นะครับเราจะมาทำการเทส อ่า นี่ครับตอนนี้ ในส่วนของ ยู เอส บี ก็ติดแล้วครับนี่ครับท่านผู้ชมครับ เราก็ได้โคม เอาไว้ใช้งาน นะฮะ เวลาเราไปไหนเราก็สามารถส่งแสงสว่างได้ ครับนี่ครับ ครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากครับที่รับชมรายการของเราคลิปนี้หากมีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ กับช่องของเราด้วยเราจะมีคลิปสนุกๆมานำเสนอท่านครับท่านผู้ชม นะฮะ